ไปต่างประเทศค่ากินที่พักค่อนข้างใช้เงินเยอะ ก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับก็เกือบหมื่นกว่าบาทแล้วอ่ะคนหนึ่ง ไม่รู้นะผมเป็นคนที่คิดงานไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะ แล้วโตเกียวมิวสิกเวลาเวลางานมันออกมามันไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเหมือนใครนะ สำหรับผมนะ ผมไม่ค่อยผมเวลาผมคิดงานอ่ะผมชอบคิด แปลกๆเวลาเวลาทำคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วเหมือนยกค่ายไปเนี่ยไม่มีที่ไหนทำนะไม่ประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่มีไม่มีดอก บันบ่มีดอก สีมาเอาไปเบิด ดูโอ้ย มันไม่มีแต่ผมคิดว่าผมลองทำอย่างนี้สิ แล้วผมจะได้อะไรกลับคืนมาบ้าง ไม่รู้อ่ะอยากทำอยู่อยากให้พวกเขา คุณคิดดูสิว่าเขาทำงานกับผมแค่เจ็ดเดือนอ่ะผมรักพวกเขามากเลยบริษัทโตเกียวมิวสิก มีความผูกพัน แล้วผมเป็นคนที่ ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยเป็นคนที่เอาตรงนะเป็นคนที่แพ้แพ้คนดูแล ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองไม่เคยมีคนดูแล ทั้งชีวิตมาไม่ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย ยังไม่มีใครแบบว่า โอ้ยดูแลนะอันกินข้าวไปอันนั้นเนี่ย take care อย่างสิคือข่อยเป็นคนแพ้คน take care ถ้ามือมือนึงมีคนที่มา take care ข่อยดีๆนะ ข่อยเชื่อข่อยอาจจะลงข่อยเชื่อข่อยอาจจะปันใจให้ว่า <laughs> หมายถึงฮะข่อยบอกข่อยไม่ข่อยมานั่งคิดไม่ได้หรอกว่าข่อยเป็นคนแพ้คน take care พ่อข่อยเป็นคนมา take care คน เราข่อยเป็นคนได้รับไงคือมีแต่ เป็นคนที่ ดูแลคนอื่น แต่ไม่เคยได้รับความดูแลก็เลยเวลามีใครดูแลตัวเองรู้สึกว่า หลงหลงรักหรือหรือไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นหลงรักก็เป็นรู้สึกประทับใจรู้สึกปลื้มรู้สึกรักเขาไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รักแค่แบบ ไม่รักคือความรักแบบเป็นแฟนได้รักแบบ อ๋อก็ดีแท้ทีนะ อ่ะสมมติ ทีมงานเราแบบเขาลอง ลองเพลงอยู่ แล้วอยู่ดีมาใส่รองเท้าให้เราเนี่ยแล้วก้มใส่รองเท้าเราเนี่ยอันนี้คือเรารู้สึกว่าโอ้โห ทำให้กูขนาดนี้เหรอไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเคยทำฉันไม่มีใครเคยทำอย่างนี้ฉันเลยนะอะไรเงี้ย ก็สิขึ้นเราบ่ดิ ขึ้นเรามืออื่นสิซื้อยังไงเขาสิตอบแทนเขาไหนอย่างสิมันเป็นคนแบบนี้จริงๆแบบ ไม่รู้นะอันนี้อันนี้เวลาเราคิดใครเป็นคนคิดอย่างออกว่าออกมาแหม่ เป็นคนคิดอะไรก็พูดออกมาเหมือน <coughs> เหมือนกับว่าเนี่ยอาจจะอาดิเช่นนะวันเนี้ย วันนี้เดินมาสมมติ แล้วแบบของเราเยอะๆเนี่ยแล้วแบบ คนคนนี้แบบเอาของเรามา เก็บมาจัดวางให้ตัวอย่างแล้วเราเราแบบพร้อมทำงานเลยเงี้ยเราก็รู้สึกเอ๊ะเออว่ะชีวิตกูเคยยุ่งยากมาก่อนแล้วแบบมีคนดูแลกูเนี่ยกูรู้สึกว่า แพ้ใจคือไม่ได้ไม่ได้ใช่ว่าเป็นความรักได้เป็นแบบบหลวงไม่ความรู้สึกแบบเออ ฉันฉันต้องตอบแทนเธอนะอะไรอย่างงี้อะไรอย่างนั้น เด สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สาวคนไหนฟังไปนะคะ สำหรับไข่ด้วยพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่า แพ้คนดูแลจริงเพราะไม่เคยได้รับไม่ไม่เคยได้รับการดูแล <laughs> โอ้ยซื้อ ใช่ไหมล่ะ มีแต่ดูแลคนนั้นคนนี้เวลาคนนั้นคนนี้มาดูแลโอ้ยคือเป็นแต่ดีคือดีคักหลาย คือดีคักหลาย แล้วเป็นคนเป็นคนให้ใจคนให้ไปเลยไหม แต่เวลาสร้างกับสร้างแต่สร้างแต่นายแล้วค่อย โกรธง่ายหายเร็วผู้ใหญ่เพียนเนี่ยโกรธง่ายหายเร็วเครียดง่ายหายเร็ว เครียดเร็วหายง่าย ใส่ใจคนอื่นก็เลยรู้สึกใจว่าใช่ ใช่อันนี้อันนี้คือพูดถูกเลย อันนี้คือพูดถูกเลยว่า ผมเป็นคนที่ว่าใส่ใจคนอื่นมากๆผมใส่ใจ เป็นคนที่ขี้เสือก บอกตรงเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เสือกเสือกเรื่องไหน เสือกคือน้ำเขาว่าเขาสิมีกินมีอยู่เขาสิเป็นจังใดเขาสินอนหลับเขาสิสบายใจว่าเขาสิพ่อแม่เขาเป็นจังใดล่ะเขาไม่ยินว่าเขาสิ เป็นคนโบลูอ่ะเป็นแบบนี้ พนักงานกุดสิบกว่าคนนี่มันพากันมีเงินใส่กินอิ่มนอนหลับบ่ว่าสูเช็คเบิ่งกันนะเฮ้อ พวกเธอมีใครใจอะไรยังไงมันต้อง แบบโอ้ยนอนมาหลับสินอนหลับตาแล้วเหนือคิดแล้วมั้ง เอาอีพวกมันมีเงินจังใดมันอยู่กินจังใดจังว่ายังไงหาแต่น่า support หาแต่น่า support เขามักบริการคนดีๆคนก็ได้แต่มันเป็นเอียง อืม มักบริการคน เสือบคนนี้ทีนึงกินไหมซื้อให้อย่างนั้นอย่างนี้ อยากดูแลมือที่โดนหยิก <laughs> มาสิครับ มาสิครับดูสิครับ ดูสิครับเนี่ย เลื่อนหมดเลย มือเลื่อนมาก มือเลื่อนมากดูสิ แดงใจไวอาบน้ำแสบจากจากจากเลย อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันที่ยี่สิบหกนี้แล้วนะครับกับละครเวทีมนต์รักเด้งดึงกลับมาแล้วกับโรงละครนะครับโรงละครของเรานะฮะมีตอนที่ชื่อว่ามนต์รักเด้งดึงตอนนี้ยังไม่เปิดตัวนางเอกเลยอะ เอฟ ซี โหวตมาซีว่าอยากให้ใครเป็นนางเอก เอฟ ซี โหวตมาซีว่าอยากให้ใครเป็นนางเอก เจ้าอยากให้ไผเป็นนางเอก เพราะว่ารอบนี้ผมเป็นพระเอกเอง เพราะว่ารอบนี้ผมเป็นพระเอกเองเลย ใครน่าจะได้มา จะมาได้มาเป็นบท จูจุ๊บ จูจุ๊บกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จูบจุ๊บจูบจุ๊บจูบจุ๊บ จูจุ๊บผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้องกดไลค์ให้แน่คนดู สามพันห้าร้อย ท่านกดนิ้วโป้ให้หน่อยให้กดไลค์ให้ไลค์มันหน้าให้ไลค์หน้าหน้าคลิปมันขึ้นหนึ่งหมื่นไลค์ได้ไหมอ่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ ตอนนี้นะไลค์เขามันสี่พันแปดใช่ไหมเนี่ย ยอดไลค์ตรงเนี้ยเราเรามันเจ็ดพันแปดตัวเนี้ยตรงหัวให้มันถึงหมื่นได้ไหมกด กดนิ้วโป้ตรงนี้ไหมตรงนี่ นี่กดนิ้วโป้ตรงนี้ไหม นี่ จึ๊ดนี่จึ๊ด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 กดตรงนี้ไหม กดได้ไหม ขอหัวใจได้ไหมขอนิ้วโป้ได้ไหม มีแต่คนอยากให้บอสนอน เบคคำสิง มันจะว่างไหมวะ เบคคำสิง เอฟ ซี ก็เขินนี่ล่ะมันต้องไปไลฟ์สดด้วยกันคนดูก็หมื่นแปดหมื่นนั่นหมื่นนี่ เอฟ ซี ก็ เขินข่อยกับเบคคำสิงอยู่ดิ บินกลับไป อยากได้ใครเป็นนางเอกก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปวิดีโอที่เพจโตเกียวมิวสิกเลยนะครับ รอบนี้ อี พี นี้อยากให้ใครเป็นนางเอกก็ เล่าคือสีเอาเนื้อของบอสบิ๊ก ไปนั่งเบิงนอก บอกเขาจะเอาเอาเนื้อเขาไปนั่งเบิงตีขุดเนื้อเขาไปตี บอสดูเป็นคนบอสดูเป็นคนจริงใจดีค่ะชัดเจนดีวางแผนดีมีความรู้ความละเอียดในการทำงาน นางเอกต้องสวยนะ ต้องสวยและต้องเหมาะสมกับพระเอกนะเพราะพระเอกเขาหล่อเขาหล่อนะ เขานี่นะเขาเป็นคนโรแมนติกนะ เขาดูแลแฟนได้นะ ตอนนี้ เก้าพันสองร้อย ไลค์แล้วยังไม่ถึงหมื่นเลย ตอนนี้ เก้าพันสองร้อย ไลค์แล้วนี่ พี่น้องกดอีแน่คนดู สามพันสี่ร้อย ท่านเนี่ย